สวัสดีครับ วันนี้ต้นพามาดูนะครับกับ Lexus RX 270 คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง V6 3000 นะครับ ลูกค้าเอามาซ่อมช่วงล่างกับเราชุดใหญ่เลย เดี๋ยวจะพามาดูว่าเราเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่อันดับแรกเลยนะครับ มาดูฝั่งนี้เลย เพื่อนๆก็จะเห็นว่าผม mark สีน็อตไว้แบบนี้ก็คือสิ่งที่เราเปลี่ยนไป ก็จะมีปีกนก นะครับ แล้วก็จะมีลูกหมากปีกนกล่างนะครับ แล้วก็จะมีแท่นเครื่องทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็จะมีบูชแพรแบบนี้นะครับ 4 มุมเราเปลี่ยนไปให้ทั้งหมดเลย นะครับ ในส่วนของช่วงล่างข้างหน้าเนี่ยหลักๆ แล้วก็จะเป็นอะไหล่ช่วงหน้าทั้งหมดแล้วก็มี rack ใหม่ด้วย พามาดูว่าเป็น rack ของใหม่นะครับ นี่ บูชแพรหน้าผมเปลี่ยนไปให้ทั้งหมด 4 ตัวเลยบูชตัวใหญ่อัดบูชยากมากๆนะครับ ไปดูข้างหลังกันต่อ จะมีชิ้นเดียวที่ไม่ได้เปลี่ยนก็คือชิ้นนี้นะครับ เพราะว่าอะไหล่เป็น back order รอจากญี่ปุ่นนานมาก ก็จะมีแขนตัวนี้ก็เปลี่ยนไปให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนไปให้ด้วย เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นของแท้เบิกห้างทั้งหมดเลย นะครับ ในส่วนของโช้คก็เปลี่ยนนะครับนี่โช้คก็จะเป็นของคายาบ้า New SR เบ้าโช้คบนล่าง ยางรองสปริงโช้คบนล่างเปลี่ยนไปให้หมดเลย แล้วก็จะมีลูกหมากกันโคลงข้างหลังก็เป็นของแท้นะครับ ยาง เหล็กรัดกันโคลงก็เปลี่ยนไปให้ด้วยนะครับ ยางหิ้วแพท้ายตัวใหญ่ 2 ตัวนี้ก็เปลี่ยนไปให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีบูชตรงนี้จะเปลี่ยนทั้งแกนเลยนะครับ ทั้งขา arm นี้เลย จะเป็นของแท้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของแอร์กันว่าเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีของเครื่องยนต์เล็ก ๆ น้อยๆนะ เดี๋ยวเอารถลงมาก่อน เดี๋ยวถ่ายให้ดูกันต่อครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ผมก็มีการตรวจเช็คไว้ให้เบื้องต้นนะครับ ก็เปลี่ยนท่ออากาศ ตรงพวกนี้นะครับ ที่ว่ามันเสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็จะมีพวกท่อ vacuum ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีระบบ power ผมเปลี่ยนชุดโอฮอนปั๊ม power ไปให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี สาย น้ำต่างๆ ในระบบหล่อเย็นนะครับ จะพามาดูว่าแผงแอร์ใหม่ๆ แบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามที่ร้าน PIMONCHAI อยู่ก็จะรู้ว่าคันนี้ซ่อมแอร์ด้วยนะครับ ปัญหาคืออย่างนี้ครับ พอดีลูกค้า จอดรถคันนี้ทิ้งไว้หลายปีนะครับ จะเอามาให้ลูกสาวใช้หัดขับรถนะครับ ลูกค้าก็เลยส่งมาให้เราดูแล ปรากฏว่ารออะไรอยู่ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เพราะว่าเป็นรถนำเข้าบางตัวไม่ได้มีสต็อกนะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อน แต่ว่า ในระหว่างที่เราทำช่วงล่างเสร็จแล้วนะครับ เอารถออกไปลอง ก็มีสายแอร์ตรงนี้ชิ้นนี้พามาดูใกล้ๆว่ามันรั่ว นะครับ รั่วบริเวณนี้ นะครับ ชุดนี้ผมเปลี่ยนไปให้ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็รื้อระบบแอร์ออกมาทำความสะอาด เปลี่ยนแผงแอร์ เปลี่ยนคอมแอร์ทำชุดใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิป insert ให้ดูนะครับ ท้ายคลิปว่ารถคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ เกี่ยวกับระบบแอร์นะครับ เดี๋ยวพาไปลองกันว่าแอร์จะเย็นแค่ไหน ส่วนช่วงล่างอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าอะไหล่มาแล้วนะครับ ตัวนี้เลยที่ร้านผมเน้นเป็นอะไหล่แท้เบิกห้างนะครับถ้าทำช่วงล่างพวกนี้ก็จะเป็นยอยคอพวงมาลัยพามาดูใกล้ๆนะครับนี่ ตัวนี้นะครับรถคันนี้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานแล้วก็มีระยะเลขกิโลประมาณหลักแสนนะครับยอยตรงนี้จะเป็นยางกับพลาสติกนะครับเวลาหมุนมันจะเกิดเสียงเดี๋ยวพาไปดูกันว่าเสียงรถคันนี้เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนอะไหล่ชุดนี้ก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนอะไหล่ยอยไปให้เดี๋ยวพาดูก่อนว่าก่อนทำเป็นยังไงหลังทำเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวพาไปดูด้วยว่าแอร์เราทำเสร็จมาแล้วเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะไปดูส่วนอื่นเดี๋ยวพามาดูตรงนี้กันสักนิดนึงนะครับตรงนี้ก็จะพามาดูว่า ไม้ตีกลองนะครับลูกหมากปลายแหลกนะครับแล้วก็บูชยางพวกนี้จะเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็จะมี ลูกหมากกันโคลงตรงนี้ด้วยโช้คเป็นของใหม่ เบ้าโช้คข้างบนนะครับ ของใหม่นะครับแล้วก็จะมียางรองสปริงพวกนี้เป็นของใหม่ทั้งหมดเลยอันนี้ก็เป็นแท่นเครื่อง นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า ระบบแอร์ภายในเป็นยังไงนะครับไป
ของเดิม ดูแล้ว
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในรถตัวนี้ก็จะเป็นยอยอันเก่าลองเอามาดูว่าเราสามารถเอามือเนี่ยบิดงออย่างนี้ได้เลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ถ้าเอาไมค์มาใกล้ๆก็จะได้ยินเสียงว่า มันจะมีเสียงดังก๊อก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 นะครับเวลาอยู่ในรถแล้วเวลามีน้ำหนักรถกดไปแล้วเนี่ยก็จะมีเสียงที่มันดังมากขึ้นเดี๋ยวจะพาไปลองกันว่า เปลี่ยนไปแล้วเงียบไหมครับ เดี๋ยวเอาไมค์ไปใกล้ๆก่อน เงียบสนิทเลยนะครับเดี๋ยวไปลองรถกันว่าเป็นยังไงบ้างนะโอเค ตอนนี้ซ่อมแอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีตัววัดอุณหภูมิแอร์ตรงนี้บอกอยู่นะครับตรงนี้ก็อยู่ประมาณ 10.9 องศาเดี๋ยวเราไปลองกันดูว่าแอร์คันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองช่วงล่างด้วย ช่วงล่างเงียบสนิทเลยครับ ก็โอเคครับแอร์เย็นดีแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายตอนนี้ผมก็เหลือแค่ตั้งศูนย์ให้ลูกค้านะครับแล้วก็ รอลูกค้าเอารถกลับมาใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลอง ทางแถวแถวอู่นะครับก็ไม่ได้ไกลมาก แอร์เย็นฉ่ำเลยครับ ก็เปลี่ยนไปใหม่ทั้งหมดก็เย็นฉ่ำแบบนี้แหละครับแล้วเดี๋ยวพาไปลองกันตรงทางที่ว่ามัน ขรุขระนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในถนนเส้นบางบอน5นะครับเราก็เอารถออกมาลองทั้งช่วงล่างแล้วก็ทั้งแอร์ด้วยนะครับ แอร์เมื่อกี้เราสตาร์ทรถทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับก็อุณหภูมิแต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับ อุณหภูมิแอร์ ปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ6องศานะครับ ก็แอร์ทำงานตัดต่อแบบปกตินะครับส่วนรถคันนี้ เหลือที่จะต้องไปทำอีกอย่างก็คือเปลี่ยนยางนะครับเดี๋ยวลูกค้าเอาไปเปลี่ยนยางเองแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตั้งศูนย์ไปให้ลูกค้าก่อน ช่วงล่างก็ถ้าเป็นคายาบ้า New SR กระบอกฟ้าแบบนี้นะครับรถก็ จะไม่ได้นุ่มสไตล์เดิมนะครับก็จะกระชับกว่าเดิมขึ้นมาประมาณ 50% เลยนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะ ถ้าเป็นโช้คยี่ห้อคายาบ้ารุ่น New SR นะครับอุณหภูมิแอร์ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ 6-7 องศานะครับในระหว่างที่รถวิ่งนะครับมอเตอร์พัดลมแอร์คันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนไปให้นะเดี๋ยวเราไปลองกันข้างหน้าลงสะพานก็จะเป็นทางที่มันขรุขระเยอะแล้วเดี๋ยวจะมา ดูกันว่าคันนี้ช่วงล่างมันจะเงียบไหมนะครับจบไหมโอเคครับ ก็เดี๋ยวเราลงสะพานตรงนี้ไปนะครับก็จะมีทางขรุขระ เยอะอยู่นะครับก็จะเป็นเส้นทางที่ผมใช้ลองรถลูกค้าประจำเลี้ยวซ้ายกับที่อู่ไปก็จะเป็น ทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเพราะว่า ถ้าถนนตรงนี้ไม่ดังก็เนี่ย ก็โอเค ก็ช่วงล่างไม่มีอะไรดังเลยครับ firm มากๆเลยจะมีดังเฉพาะ backlight ภายในรถเท่านั้นนะครับส่วน ที่เป็นเสียงออกมาจากโช้คจาก rack จากช่วงล่างก็ ไม่รู้สึกแล้วนะครับเพราะตอนมาคันนี้ช่วงล่างแบบดังโครกมากๆเลย เดี๋ยวเราแซงก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ผมใช้ลองรถลูกค้าประจำนะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าผ่านนะครับคันนี้ เงียบขึ้นแบบ 100% เลยนะครับแล้วก็เวลาที่เราเลี้ยวเนี่ยพวกยอยหรือว่าแกนโค้งพวงมาลัยหรือว่าแหลกก็ไม่มีเสียง ดังแล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเส้นข้างหลังร้านผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเรียบแล้วก็จะมีทางคดเคี้ยวนิดหน่อยนะครับ เราก็สามารถที่จะลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นสะพานลงสะพานได้นะครับ น่าจะครบทุกย่านการใช้งานของรถยนต์ปัจจุบันนะครับ ดูแล้วดีขึ้นมากๆเลยนะครับ ช่วงล่าง firm ขึ้นมากๆเลย เดี๋ยวเราลองเลี้ยวกันว่ามีเสียงดังอะไรยังไงบ้างไหม ความเร็วที่ผมใช้ก็เป็นความเร็วปกติเวลาใช้งานนะครับ ไม่ได้ว่า ลองแบบเร็วมาก อุณหภูมิแอร์ก็อยู่ประมาณ 6-7 องศานะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวจะไปลองเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายกันดูนะครับ วิ่งผ่านรอยต่อถนนนี่ไม่มีความรู้สึกสัมผัสขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะครับ รถช่วงล่าง firm สุดๆ จริงๆคันนี้ถ้าเปลี่ยนยางไปได้ก็ จะจบเลยนะครับทีเดียว ถือว่าโอเคมากๆเลยครับกับการ ซ่อมรถคันนี้ ตามช่วงรอยต่อถนนหรือว่า ระดับที่ ไม่ได้เสมอกันนะครับ เป็นช่วงสูงๆต่ำๆก็ ใช้งานได้ปกติเลยครับ ไม่มีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมาจากช่วงล่างเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกลับอู่ ข้างหน้าก็จะมีคอสะพาน นะครับ ชันอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลอง ดูว่าเป็นยังไงนะครับ จะลองใช้ความเร็วสูงสักนิดหนึ่ง โอ้โห นุ่มมากๆเลยครับ รถไม่กระเด้งกระดอนเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางขรุขระอีกนิดนึง นะครับ ถ้าช่วงล่างไม่ดีเนี่ย หรือว่าช่วงล่างหลวม หรือว่าแหลกที่เราทำไปเนี่ยครับ มีปัญหา ผมคิดว่ามันน่าจะดังแล้วแหละ แต่ว่า ไม่มีปัญหาครับ ถ้าลูกค้าเอาไปใช้งานแล้ว ผมมีรับประกันให้ ในระยะเวลา 6 เดือนนะครับ ถ้าทางศูนย์บริการผมคิดว่าน่าจะรับประกันแค่ 45 วันนะ แต่ว่าไม่เป็นไรผมก็ รับประกันไปให้ลูกค้าแบบยาวๆเลยนะครับ ไม่จำกัดระยะทางนะ แล้วนี่จะพามาดูแหลกพวงมาลัยด้วยครับ ที่เราทำไป ก็คืนแบบปกตินะครับ พวงมาลัยไม่หนัก พามาดู เลี้ยวคืนได้แบบปกติ นะครับ ใกล้จะถึงร้านแล้ว เดี๋ยวจะลอง ใช้ความเร็วแล้วก็วิ่ง ผ่านสะพานหน้าร้านดูนะครับ ว่า ช่วงล่างเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะลองใช้ความเร็วดูสักประมาณ 80 โอเคเลย เอาไปใช้งานสบายเลยครับแบบนี้นะผมคิดว่า 5-6 ปีมีแน่ๆ ใช้ได้อีกยาวเลยครับ 200,000 กิโลเลยผมว่าขับได้แน่นอนช่วงล่างทำไปใหม่ขนาดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปปิดคลิปในร้านแล้วกันนะครับ ก็ กลับมาถึงที่อู่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะตรวจสอบความเรียบร้อยภายในห้องเครื่องแล้วก็เดี๋ยวจะยกช่วงล่างดูความเรียบร้อยอีกทีนะครับเดี๋ยวพามาดูกันว่า ต้องตรวจสอบอะไรบ้างก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ก็ก่อนที่ผมจะส่งรถให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวผมก็จะทำความสะอาดภายในห้องเครื่องแล้วก็ภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบตามเข็มขัดรัดต่างๆท่อน้ำท่ออากาศต่างๆนะครับก่อนส่งมอบให้ลูกค้า นะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับหรือว่าพี่ๆน้องๆคนไหนลูกค้าคนไหนที่สนใจจะซ่อมรถประเภทนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาที่ร้านPIMONCHAI MOTORSPORT ไว้ได้เลยนะครับผมพร้อมที่จะบริการทุกๆท่านนะครับแล้วก็มีการประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับสวัสดีครับพามาซ่อมแอร์กันบ้างครับกับคันนี้นะครับเป็น LEXUS RX 270 นะครับรถคันนี้มีปัญหาแอร์ไม่เย็นนะผมตรวจสอบดูนะครับเอาเกจวัดความร้อนกับเกจวัดแรงดันเสียบดูนะครับคอมแอร์ ไม่มีแรงดันนะครับแรงดันต่ำแล้วก็ตรวจสอบไปน้ำยาแอร์ขาดนะครับตรวจสอบไปตรวจสอบมาเห็นว่าที่สายแอร์นะครับมีรอยน้ำยาแอร์ซึมออกมาผมก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนคอมแอร์นะครับแล้วก็เปลี่ยนสายแอร์ใหม่ แต่ลูกค้าเข้าใจนะครับลูกค้าบอกว่ารถมันเก่าแล้วนะครับลองรื้อแผงมาดูไหมผมรื้อออกมาแล้วนะครับสภาพเป็นประมาณนี้นะ อันนี้คือตู้แอร์นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามี พวกคราบแบคทีเรียสะสมอยู่ตรงนี้เยอะมากๆเลยนะครับเป็นคราบเมือกๆเลยส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกเชื้อราที่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูกรองแอร์กันว่ากรองแอร์เป็นแบบไหนนะครับนี่กรองแอร์เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ ตู้แอร์ มาดูกัน มีเศษขี้ผงฟองน้ำนะครับตรงนี้นะครับเสื่อมสภาพสกปรกมากๆเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับสเกลประมาณนี้ส่วนใหญ่ที่ร้านผมทำเนี่ยก็จะรื้อทำความสะอาดตู้แอร์แล้วก็ช่องทางเดินแอร์ให้นะครับในคอนโซลนะให้ทั้งหมดเลยแล้วก็พวก blower พวกนี้ผมก็จะทำความสะอาดใบต่างๆเป่าลมให้เรียบร้อยเลยนะครับ พามาดูต้นเรื่องนะครับว่าคอมแอร์ลูกนี้เป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆจะเห็นว่ามีคราบน้ำยาแอร์เนี่ยรั่วออกมาเนี่ยน่าจะเป็นระยะเวลาที่ยาวนานแล้วนะครับมีคราบขี้ดินติดอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนแผงแอร์พามาดูนะครับจริงๆก็ยังใช้ได้อยู่แหละแต่ว่า เปลี่ยนมาขนาดนี้แล้วนะครับเพิ่มแผงแอร์นิดเดียวนะครับ พามาดูในส่วนของ dryer สภาพไดเออร์แบบนี้คือสกปรกมากๆเลยนะครับรถ10 กว่าปีผมคิดว่าไม่น่าจะเคยเปลี่ยนเลยเพราะว่าสกปรกมากๆก็เปลี่ยนแผงไปด้วยนะครับเปลี่ยนแผงไดเออร์ไปด้วยนี่ตรงนี้จะเป็นกองไดเออร์นะเพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นขี้ผงเยอะมากเลยนะครับนี่จะเป็นขี้ผงนะครับพวกสิ่งสกปรกที่อยู่ในระบบแอร์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันบ้างว่าเราทำอะไรกันบ้าง ในส่วนของภายในแบบนี้นะครับก็ผมรื้อตู้แอร์ออกมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นอยู่ว่าตรงนี้ มันจะมีพวกคราบสกปรกนะครับขี้ดินอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับหมักหมมอยู่เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ทั้งหมดเลยนะครับส่วนรถที่มีอายุการใช้งานที่มันยาวนานแล้วนะครับบางทีคอนโซลมันอาจจะบวมหรือว่าอาจจะมีรอยแบบนี้บ้างอยู่แล้วนะครับผมก็จะแจ้งลูกค้านะว่าก่อนทำก็มีรอยการใช้งานมาบ้าง นะครับ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันต่อ คอมที่เราใช้นะครับก็จะเป็นคอมแท้นะครับเดนโซ่ นะครับตรงรุ่นส่วนแผงก็จะเป็นแบบนี้จะมีไดเออร์ติดมาด้วยนะครับแผงเป็นแบบนี้นะ ที่แบบนี้ระบายความร้อนยังไงก็เย็นแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นไดเออร์ของใหม่ นะครับ สายแอร์พวกนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่ผมจะใส่เข้าไปให้ใหม่ก็จะทำความสะอาดทั้งข้างนอกข้างในให้เลยนะครับ ปัจจัยหลัก ของการทำแอร์นะครับผมก็เน้นในเรื่องของความสะอาดนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันคอมให้มันตรงตามสเปคนะแล้วก็ใช้น้ำยาแอร์แบบอย่างดีนะที่ร้านน้ำยาแอร์ถังหนึ่งเกือบหมื่นเลยนะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับติดตามร้านPIMONCHAI MOTORSPORT ไว้ด้วยนะครับที่ร้านผมรับซ่อมรถยนต์ทุกรุ่นนะเครื่องยนต์แอร์เกียร์ช่วงล่างนะครับแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่าการทำงานของคันนี้เป็นยังไงนะครับสวัสดีครับ